โอ เค อาร์ ได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ เป็นเครื่องมือที่ใครๆก็บอกว่าดี แต่ทำไมหลายองค์กรเอาไปใช้แล้วกลับไม่ work ซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ กับ หก ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะเปลี่ยน โอ เค อาร์ ที่เคยล้มเหลว ให้กลายเป็นความสำเร็จที่วัดผลได้จริง
เนี่ยครับ คือคำถามที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกำลังเจอกับตัวเองอยู่เลย คือเราก็ตั้งใจนะ ลงทุนลงแรงนำ โอ เค อาร์ มาใช้ แต่ทำไมผลลัพธ์มันไม่เห็นจะเป็นอย่างที่คิดเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอ๊ะหรือว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเครื่องมือ หรือจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่วิธีที่เราใช้กันนะ
และคำตอบเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจเลย เพราะผู้เชี่ยวชาญเขาชี้เป้าไปที่จุดเดียวกันเลยว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัว โอ เค อาร์ เลยครับ แต่มันอยู่ที่จุดเริ่มต้นมาก ๆ ที่หลายคนมองข้ามไป นั่นก็คือความไม่เข้าใจพื้นฐานนี่แหละครับ อารมณ์เหมือนเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดนั่นแหละครับ พอมันผิดตั้งแต่เม็ดแรกที่เหลือมันก็รวนไปหมดเลย
โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราจะค่อยๆ ไปกันทีละสเต็ปนะครับ เริ่มจากสร้างรากฐานให้แน่นก่อนเลย จากนั้นก็ไปตั้งเป้าหมายแล้วก็ติดตามผล แล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนรู้เพื่อปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยกับส่วนแรก ขอบอกเลยว่าส่วนนี้สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับ นั่นก็คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนว่า โอ เค อาร์ คืออะไรกันแน่ แล้วเราจะใช้มันยังไงให้ถูกวิธี ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ พอพื้นฐานมันไม่แน่นเนี่ย โอ้โห สิ่งที่ตามมาคือความวุ่นวายเลยครับ วัตถุประสงค์ก็จะงงงๆคลุมเครือ ผลลัพธ์หลักก็วัดอะไรไม่ได้จริง ทีมก็ไม่รู้จะโฟกัสอะไร สุดท้ายกลายเป็นว่าทุกคนก็แค่ตั้งเป้าหมายง่ายๆ ให้มันจบๆไป ซึ่งแบบนี้มันทำลายหัวใจของ โอ เค อาร์ ไปจนหมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นนะครับทางแก้ก็คือต้องลงทุนกับเรื่องนี้ครับ คุ้มค่าที่สุดแล้ว คือก่อนจะเริ่มใช้จริงเนี่ยองค์กรต้องยอมเสียเวลาในตอนแรก เพื่อที่จะประหยัดเวลามหาศาลในระยะยาว ด้วยการจัดอบรม จัดเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นเลยนะ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันจริง ๆ แล้วก็มั่นใจที่จะใช้เครื่องมือนี้ไปด้วยกัน
โอเค พอรากฐานแน่นปึ๊กแล้วนะครับ เราก็จะมาถึงขั้นตอนที่ สอง นั่นก็คือการตั้งเป้าหมาย แล้วก็ถ่ายทอดเป้าหมายนั้นไปสู่ทีมครับ
ขั้นตอนการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะเริ่มจากข้างบนก่อนเลยครับ คือให้ผู้บริหารทุกคนมานั่งคุยกันมาเวิร์กช็อปกัน เพื่อตอบคำถามสำคัญแค่ข้อเดียวเลยคือ ไตรมาสนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา พอได้คำตอบปุ๊บ ก็เอามาแปลงเป็นวัตถุประสงค์ของบริษัท แล้วก็ตั้งผลลัพธ์หลักที่มันวัดผลได้จริง ๆ จากนั้นค่อยมอบหมายผู้มาผิดชอบ แล้วก็ส่งไม้ต่อให้แต่ละทีมไปลุยกันต่อครับ
และนี่คือตัวเลขที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สามถึงห้า ย้ำอีกทีนะครับ สามถึงห้า ข้อเท่านั้น ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าการมีเป้าหมายน้อยๆ เนี่ย มันคือการบังคับให้เราต้องโฟกัส ต้องเลือกสิ่งที่มันสำคัญที่สุดจริง ๆ พลังของทั้งองค์กรจะได้ไม่กระจัดกระจายไปกับเรื่องจุกจิกที่ไม่จำเป็นครับ ใช่แล้วครับ มันคือเรื่องของพันธสัญญา และความเป็นเจ้าของร่วมกัน ไม่ใช่แค่คำสั่งจากบนลงล่าง หัวใจสำคัญของสเต็ปนี้ คือการสร้างการมีส่วนร่วมครับ พอผู้บริหารทุกคนได้มาคิดด้วยกัน ตัดสินใจด้วยกัน มันจะเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของเป้าหมายร่วมกันขึ้นมา ซึ่งมันทรงพลังกว่าการที่ใครคนหนึ่งสั่งลงมาเยอะเลยครับ
ทีนี้พอเป้าหมายใหญ่ของบริษัทมันชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ แต่ละแผนก แต่ละทีมก็จะมากำหนด โอ เค อาร์ ของตัวเอง ที่มันสอดคล้องแล้วก็สนับสนุนเป้าหมายใหญ่นั้น ภาพที่ออกมาคือ ทุกคนตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ ไปจนถึงผู้บริหารจะเห็นภาพเดียวกันเลยครับว่า งานที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันกำลังช่วยขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางเดียวกันนะ เอาแล้วครับ พอทุกคนมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือทำกันจริงจังแล้วครับ ซึ่งก็คือส่วนที่ สาม การติดตามและสะท้อนผลการทำงานนั่นเอง ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย ถ้าเป็นวิธีแบบเก่าๆ เราอาจจะต้องรอกันนานเลยใช่ไหมครับ กว่าจะได้ประเมินกันทีก็รายไตรมาสหรือรายปี แต่วิธีแบบ โอ เค อาร์ นี่ไม่ใช่เลยครับ เราจะมีการเช็คอินกันบ่อยๆ เลย อาจจะทุกสัปดาห์หรือทุก สอง สัปดาห์ เพื่อดูความคืบหน้ากันแบบเรียลไทม์มันเหมือนกับการที่เราไม่ต้องรอจนจบไตรมาสแล้วค่อยมาลุ้นว่าจะรอดไหม แต่เราคอยดูอยู่ตลอดทาง ถ้าเห็นอะไรไม่ดี เราก็รีบแก้ด้วยทันทีครับ ใช่เลยครับ การเช็คอินอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันช่วยป้องกันไม่ให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้ ถูกลืมไปกลางทาง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือมันช่วยให้ทีมแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นด้วย เพราะทุกคนจะเห็นภาพตรงกันตลอดเวลาครับ และเพื่อให้ โอ เค อาร์ มัน work จริงๆ เนี่ย มันต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า ซี เอฟ อาร์ เข้ามาช่วยครับ ลองนึกภาพว่าถ้า โอ เค อาร์ คือเครื่องยนต์ ซี เอฟ อาร์ ก็เหมือนกับน้ำมันหล่อลื่นชั้นดีที่ทำให้เครื่องยนต์มันทำงานได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุดเลยครับ มันคือเรื่องของคนล้วนๆเลย ซี เอฟ อาร์ เนี่ยมันย่อมาจาก สาม อย่างครับ ตัว C คือ conversation หรือการพูดคุยกันอย่างมีคุณภาพ ระหว่างหัวหน้ากับทีม ตัว F คือ feedback หรือการให้ข้อมูลป้อนกลับที่สร้างสรรค์ แลกเปลี่ยนกันได้ทั้งสองทาง และตัว R คือ recognition หรือการยอมรับการชื่นชมในความพยายามของกันและกัน สาม เสาหลักนี่แหละครับ ที่จะทำให้ โอ เค อาร์ มันมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ส่วนที่ สี่ คือการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ส่วนนี้แหละครับที่จะเปลี่ยน โอ เค อาร์ จากแค่โปรเจกต์รายไตรมาสให้กลายเป็นวัฒนธรรมของการเติบโตที่ไม่สิ้นสุด คือพอจบ cycle หรือจบไตรมาสไปแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งรีบวิ่งไปตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือองค์กรต้องหยุด ต้อง pause เพื่อมาทำสิ่งที่เรียกว่า retrospective หรือการทบทวนบทเรียนกันก่อนครับ กรอบการทบทวนเนี่ยมันก็เรียบง่ายมากเลยครับ แค่มานั่งคุยกันถึง สามคำถามหลักๆ คือที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่เราทำได้ดีบ้าง แล้วมีอะไรที่เราน่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ และสุดท้ายจากบทเรียนทั้งหมดนี้ ไตรมาสหน้าเราจะลงมือทำอะไรบ้าง เพื่อพัฒนาต่อไป นี่แหละครับ หัวใจของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ บทเรียนที่ได้มาเนี่ยต้องเอามาแบ่งปันกันทั่วทั้งองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องที่ทำสำเร็จหรือเรื่องที่พลาดไป เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสมบัติล้ำค่าขององค์กรเลยนะ การแชร์กันจะทำให้องค์กรโดยรวมฉลาดขึ้น แล้วก็เติบโตไปพร้อม ๆ กันครับ
พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยเป็นวงจรนะครับ โอ เค อาร์ มันจะเปลี่ยนไปเลย จากแค่เครื่องมือการจัดการธรรมดาธรรมดา มันจะกลายเป็นกลไกที่ทรงพลังมากๆ ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมที่ทุกคนพร้อมจะเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งก็นำมาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า โอ เค อาร์ เนี่ยมันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ แต่มันคือวัฒนธรรม ถ้าเรามองมันเป็นแค่โปรเจกต์ที่ทำแล้วจบไป มันก็จะไม่สำเร็จครับ แต่ถ้าเรามองว่ามันคือการสร้างวัฒนธรรมใหม่ นี่แหละครับคือหนทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ถ้าต้องเลือกวัตถุประสงค์แค่ข้อเดียวเท่านั้น ที่ทีมของเราควรจะโฟกัสในไตรมาสหน้า เพื่อให้เกิดผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วัตถุประสงค์ข้อนั้นคืออะไร